สวัสดีค่ะ พากันเดินไปวิลลิสพี่น้อง เด็กน้อยอยากไปซื้อขนมเนาะ เก็บบรรยากาศนำพี่น้องค่ะ มันสิเข้าหน้า höst แล้ว เริ่มหนาวแล้วเนาะจ้ะ
Svart.
สวัสดีค่ะพี่น้องสุภูสุคนสวัสดีเด้อค่ะ
Idag.
โอ้ย อันนี้กะขวดน้ำที่หอบไปเนาะจ้ะ
Vatten.
หอบไปหอดกับบ่มีเวลากิน
Power.
อ่ากิน Eller dricka. สมองแม่ไปแล้วพี่น้องเอ้ย
Äta.
Dricka menar mamma.
Jag vill äta.
Jag menar mamma.
ย่านความลงนี่เด้อ
Inte stäng. Måste stå.
Ja. Har ni, är ni klara?
Mm. Ja, idag. Jag vill ha godis.
Mm, mamma pratar lite med ท่านผู้ชม
Japp.
ไปเดินไปวิลลิสมาเนาะจ้ะ ไปทางถนนใหญ่เนาะจ้ะ เดินกับลูกบ่ได้เอารถเข็นอิหยัง เดินจ้ะ เดิน เดินออกกำลังกาย
Godisaffären.
แล้วบัดที่นี่ก็ไปได้หยังมาแหน่ ส่วนอันนี้ ส่วนอันนี้เป็นขนมเด้อจ้ะ
En godis.
Mamma pratar med ท่านผู้ชม först, okej?
Okej, jag tar min tur.
ขนมอันนี้ซื้อจากร้านขนมเอ่อ Godisaffären.
Ja, men vi smakar på.
Varsågod, sitt.
Mm. Men jag är röd och vit, mamma.
Kom, du vill ha blomma och du vill ha delfin.
Mm.
ร้านขนมก็จะแพงกว่าร้านซูเปอร์มาร์เก็ตเนาะจ้ะ
Mm.
เรื่องเป็นเรื่องไปยังคือได้ซื้ออันนี้ให้ลูกเพราะว่า
Mm. Mm, mm.
ไปรับอันนะกล่องอันนี้มานำจ้ะแม่ตายไปซื้อ โอ้ยบ่แม่นแม่ตายสั่งซื้อเนาะจ้ะเอ่อสมุดสั่งซื้อสมุดจ้ะพี่น้อง เขาก็เลยส่งมาให้เอ่ออันนี้ก็เป็นสมุดเรียนจ้ะพี่น้องค่ะนี่สมุดเรียน แกะด้านไหนล่ะนี่โอ้ย
Mera.
เดี๋ยวจังแกะพี่น้องค่ะละจังมาเฮ็ดเป็นคลิปเรียงดอก
Tack. Mera tack, mamma.
เวียนหัวพี่น้อง บ่แม่นเฉพาะเวียน หัวมื้อนี้เด้อ
Ja, tack. Ja, tack.
ตอนเพื่อนแม่ไตมาแม่ไตก็เวียนหัวเด้แต่แม่ไตบ่ได้เว้าให้ท่านผู้ชมฟังอีหยังจังซี่นะแล้วก็ก็ไปซื้ออันนี้มาเนาะจ้ะ Kräftor โอ้ย
Lärbro.
Gick det bra? แม่ขอโทษลูก Gick det bra? Det var inte meningen.
Wait.
เขาเรียกว่าหยังกุ้งกั้ง ในนี้ก็จะมีประมาณมีในนี้มียี่สิบตัว เป็น spanska kräftor เนาะจ้ะ อันนี้ร้อยโครนจ้ะหนึ่งร้อยโครน
Mm. Mm.
อันนี้ก็
Stänger sådär.
สิไว้กินกับเอ่อกับลูกละเด็กน้อยยังบ่ทันได้เคยกินจักเทื่อเด้อพี่น้องก็จะเป็นครั้งแรกของเด็กน้อยก็ไปซื้ออันนี้มาจ้ะ หัวไชเท้า ไปเบิ่งร้านอื่นมันบ่มีแหมพี่น้อง
Wow.
ก็เลยแบบว่าโอ้มื้อมื้อใดมื้อหนึ่งถ้าได้ย่างไปทางวิลลิสก็จะไปซื้อทางนั้นก็ได้ได้ซื้อนี่ล่ะนี่อันนี้ของอยากจะได้เนาะจ้ะ อย่างอื่นบ่ซื้ออันใดบ่อยากได้ อันใดบ่จำเป็นนะซื้ออันที่เรา จำเป็นกินเนาะจ้ะแล้วก็อิหยังก็เส้นบุบเนาะจ้ะ
Glasnudlar. Glasnudlar.
แม่ก็ได้ลูกก็ได้อันนี้ก็เป็นพิซซ่า ชิ้นเล็กให้ลูกคนละแท่ง
Sweet potato.
แล้วก็หอย
Sweet potato.
หอยหอยแมงภู่เนาะจ้ะแช่แข็งเขาแกะมาไว้แล้วนี่จ้ะ
Sweet potato. Där. Och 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 och.
ซื้อซ้ำนี่ ซื้อซ้ำนี่จ้า เฮ้ย เมื่อย สมมติแม่ไต้ก็ซื้อมือสองเอาพี่น้องขนาดมือสองก็สี่ร้อยสามสิบเจ็ดโครนพี่น้องค่ะ ถ้ามือแรกก็เล่มละหกร้อยพุ่นละ นั่นแหละ เขาส่งมาให้แล้ว ว่าสิเปิดเป็นคลิปนั้นนะเปิดคลิปนี้รถ สี่ร้อยสามสิบเจ็ดโครน จะเป็น
Hur ska vi se?
ร้านขายสมุดมือสองจังซี่นะ โอ้ย นี่จ้ะประมาณนี้เนาะจ้ะ
Plånbok. Vadå?
ยังดี เขา
Ja, men jag vill också den.
ติดฟิล์มให้พร้อมเลยพี่น้องอืมดีมากเลย
Jag vill läsa den.
โอเคแม่นี่วินยอร์อัลทิงมามาจะไปแล้ว อันนี้ป่ะ
Mm.
อันนี้อันนี้ vänta.
Och cayenne.
Jag får börja med den, det är en blomma det där.
Jag älskar rosa blomma.
อ๋อ
Mm. Mm.
อันนี้ก็แช่แข็งเนาะจ้ะโอ้ยหลายปีแล้วไม่ได้กินตั้งแต่ตั้งแต่แม่นวินคอร์ดใหม่ๆบ่ประมาณนั้นได้กินครั้งเดียว หลังจากนั้นก็บ่ได้กินละอืมบางบางที่มันก็เออเขาเรียกว่าหยัง
Ja
กินมาหลายปีหลายครั้ง ในสวีเดนแล้ว บางที่มันก็เบื่อบ่ล่ะพี่น้อง แต่บัดที่นี่มันเริ่มอยากจะกินอีกเนาะแล้วเฮามีมีเพื่อนคุยนำมีลูกมีมีเต้าจังซี่เป็นเพื่อนคุยพี่น้องมันกินแบบมีความสุข อืม แล้วก็ลูกๆก็จะเป็นพัฒนาก็สิได้จับได้บายหันตัวบัดนี้นำแม่เนาะจ้ะเนาะ
Godis, godis, godis.
แม่ไตไปแล้วจ้ะพี่น้องคะจะเก็บของเวียนหัว กินยา
Mm. Godis, godis, godisen, godisen,
กูดิยัง
godisen, godisen.
เอานี่
Godisen, godisen. Yay!
เก็บแล้วอันนี้
Mm.
ไปแล้วพี่น้องค่ะ
Bye bye. Bye
เอาคุยกับท่านผู้ชมนั่น
bye.
เด็กจังน้อยแม่ไปแล้วนั่น
Ja.
อันนี้มันแช่แข็งอะพี่น้องต้องออกกล้องมันออกลืมไป
Wow.
โอ้ย
Ta-da.
ปาดมือเจ้าของซะ
Ah. Mamma.
เนาะจ้ะแบบนี้
Evelina ledsen.
ลอง
Jag vill gå och vänta nu. Var är den nu? Där, där, var, där.
เป็นแบบนี้เนาะจ้ะโอ้ย นี่น้ำเขาต้มมาเขาก็จะไปต้มอีกแม่ไตก็จะไปต้มอีก อันนี้มันเป็นนี่มันเป็นแช่แข็งนี่แม่ไตจะไปไว้ในตู้ฟรีซเนาะจ้ะพี่น้องไว้กินกับลูกกินนำท่านผู้ชมนี่ล่ะอัตตาลูกโอ้ยเนาะส่วนอันนี้ยาวอาลาดพี่น้อง
Bye bye.